ห่วงความปลอดภัย หวังอี้ป๋อ ถูกรุมล้อมที่สนามบิน หลังเดินทางมาถึงประเทศไทย แฟนๆ ต่างส่งความห่วงใยและหลายคนถึงกับกลั้นน้ำตาด้วยความเป็นห่วง เอาไว้ไม่ได้ เมื่อเห็นภาพวุ่นวายที่สนามบิน หลังหวังอี้ป๋อเดินทางมาถึงสนามบินไทยทำเอาแฟนๆ ห่วงใยกันหนักมาก หลังจากที่เห็นภาพหวังอี้ป๋อ ดาราศิลปินซุปตาร์แห่งวงการบันเทิงจีน ลัดฟ้าถึงประเทศไทยเมื่อช่วงหัวค่ำวันที่ 7 สิงหาคม 2566 โดยต้องถูกแฟนคลับที่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่นั่งเครื่องตามมา รุมถ่ายภาพจนแฟนๆ ที่เห็นเหตุการณ์เกิดเป็นห่วงเป็นใยในความปลอดภัย จากเดิมเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่สนามบินจีนก็มีภาพแฟนคลับรุมหวังอี้ป๋ออย่างมหาศาลทำให้ทางฝั่งไทยที่รออยู่นอกสนามบิน ก็รวมตัวกันรออย่างเป็นระเบียบ แต่ก็ดูเหมือนว่ายากที่จะควบคุมกลุ่มซาแซงและแฟนคลับคลั่งบางคนที่ติดตามมาจากบนเครื่องบินในสนามบินด้วย โดยหวังอี้ป๋อเดินทางมาที่ประเทศไทย เพื่อร่วมโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ One and Only หรือชื่อไทยคือสเต็ปกล้าท้าฝันในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะมีการเปิดตัวแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนไทย รวมทั้งพบปะแฟนๆ ในการฉายรอบกาล่า Overseas Premiere งานนี้ทำเอาแฮชแท็กประเทศไทยมีหวังอี้ป๋อแล้ว และแฮชแท็ก Welcome หวังอี้ป๋อไทยแลนด์ฮอตคลองเทน และรอต้อนรับซุปตาร์หนุ่ม ในขณะเดียวกันแฟนคลับชาวไทยก็ร้องขอให้ทีมที่ไปรับที่สนามบิน ไม่ไปรุมตัวศิลปินคนดัง แบบที่มีภาพออกมาเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากหวังอี้ป๋อเองก็เพิ่งมีข่าวขอลาป่วย พักเบรกการเดินสายโปรโมทหนังชั่วคราวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยสำหรับหนัง One Day Only หรือสเต็ปกล้าท้าฝัน เล่าเรื่องราวการไล่ตามความฝันของหนุ่มยากจนผู้รักการเต้นนำแสดงโดยหวังอี้ป๋อและหวงป๋อพระเอกรุ่นใหญ่มีกำหนดฉายชนโรงในประเทศไทยในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขึ้นรถไปแล้ว